สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปตราก้องกิจไพศาลรหัส 6200665 รับหน้าที่เป็น 2D Artist Sprite แล้วก็ UI นะคะ ค่ะ ก็ขอเริ่มต้นด้วยฝั่ง Character Design ก่อนนะคะ เริ่มต้นด้วย Character Player Design นะคะ ก็คือนี่คือ design ที่ผ่านๆมาทั้งหมดของ Character Player Design ค่ะ แล้วก็ได้มีสเก็ตทรงผมของตัวละครหลายๆแบบด้วยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นตัวละคร NPC ต่างๆนะคะ ได้แก่ NPC Character ของตัวละครผู้ชายนะคะ แล้วก็ NPC Character ของตัวละครผู้หญิง NPC Character ของตัวละครคนแก่ แล้วก็ NPC Character ตัวละคร Eve นะคะ ในส่วนต่อมาก็คือ Enemy อัศวินนะคะ ก็มี 3 แบบค่ะ ก็คือมีตัวละครที่ใช้ดาบ ใช้ขวานแล้วก็ใช้พลังเวทค่ะ พลังเวทก็จะมี design อันเก่าแล้วก็อันใหม่ด้วยค่ะ ในส่วนต่อมาก็คือ Enemy ตัวละครออกนะคะ ก็คือมี design 3 แบบเหมือนกันก็คือแบบที่ใช้กระบอง ใช้ขวาน แล้วก็ใช้พลังเวทเหมือนกันค่ะ ในส่วนของพลังเวทก็จะมี design อันเก่าแล้วก็อันใหม่ด้วยค่ะ ต่อมาคือ Enemy Monster นะคะ ก็จะเป็นพลังวิญญาณนะคะ ในส่วนต่อมาคือ Character Design ของตัวละครบอสนะคะ ก็ design ออกมาไว้ 2 แบบนะคะ ก็คือแบบที่ 1 แล้วก็แบบที่ 2 ในส่วนต่อมาก็คือพวก Screen Layout นะคะ ก็ได้แก่ Splash Screen Main Menu Gameplay Pause Screen Death Screen แล้วก็ Cutscene นะคะ ทางฝั่งของ UI นะคะ ก็ขอเริ่มต้นด้วย Health Bar แล้วก็ Level ค่ะ UI แสดงผลเลือดแล้วก็ Level ของผู้เล่นนะคะ ถัดมาคือ Normal แล้วก็ Boss Health Bar นะคะ คือการแสดงเลือดของ monster แล้วก็ของบอสนะคะ ถัดมาคือ Skill Button นะคะ คือการแสดงปุ่มคีย์ลัดการใช้สกิลต่างๆ 4 ปุ่ม Shop Menu นะคะ คือการซื้อขายของกับ NPC นะคะ อันนี้ก็จะมี design ทั้งแบบเก่าแล้วก็แบบใหม่ค่ะ แล้วก็หน้า Inventory นะคะ ก็คือกระเป๋าเก็บของไอเทมของผู้เล่นนะคะ ถัดมาคือ Loot Item นะคะ คือ UI ที่ขึ้นเวลาเก็บไอเทมต่างๆนะคะ ก็มีทั้ง design เก่าแล้วก็ design ใหม่ แล้วก็ Item Information นะคะ คือรายละเอียดไอเทมเวลาใช้เมาส์เพื่อดูรายละเอียดนะคะ ก็มี design ทั้งแบบเก่าแล้วก็แบบใหม่ แล้วก็ Player Equipment Menu นะคะ คือหน้าแสดงของสวมใส่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชุดอาวุธหรือว่าอัญมณีนะคะ ถัดมาคือ Compass หรือว่าเข็มทิศนะคะ ไว้แสดงไอคอนเป้าหมายแล้วก็ทิศทางระยะทางค่ะ ถัดมาคือ Map UI นะคะ คือแผนที่แสดงพื้นที่ต่างๆมาในเกมนะคะ ภายใน Map UI นะคะ ก็จะมีพวกไอคอน Way Out ไอคอน Main Quest แล้วก็ Side Quest ไอคอน ESC ไอคอน Dungeon ไอคอนหมู่บ้าน แล้วก็ไอคอนของ Scroll Mouse นะคะ เพื่อใช้ในการซูม และนี่ก็คือหน้าตาของแผนที่ที่จะปรากฏอยู่ในเกมใน chapter ที่ 2 นะคะ ถัดมาคือ Interact Button นะคะ คือ Pop up ที่ขึ้นเวลาจะกดอะไรสักอย่าง เช่นเก็บของพูดคุย ต่อมาคือ Player Quest List นะคะ คือรายการ quest ทั้งหมดของผู้เล่นนะคะ ต่อมาคือ Quest Objective นะคะ คือเป้าหมาย quest ปัจจุบันที่ขึ้นอยู่บนจอตลอด ถัดมาคือ ESC Menu นะคะ คือหน้า pause เพื่อตั้งค่าต่างๆ และออกจากเกม ต่อมาก็จะเป็น Notification ต่างๆ คือการแจ้งเตือนต่างๆของเกมนะคะ เช่น Tutorial การรับ quest การ Session Quest Game Over แล้วก็การเข้า Dungeon นะคะ ถัดมาคือสัญลักษณ์ของฝ่ายกบฏแล้วก็ฝ่ายอัศวินนะคะ ก็จะมี design ทั้งแบบอันเก่าแล้วก็อันใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพรทิพาเอี่ยมชิมนะคะ รับหน้าที่เป็น Level Design ค่ะ ในช่วงครึ่งเทอมแรกที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ทำแผนที่คร่าวๆขึ้นมาในบริเวณของโซนเกมหลักนั่นเองค่ะ ใน week ที่ 1 จะเป็นเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการหา mood and tone ของเกม แนวทางต่างๆของเกม สไตล์งาน art เกม reference แล้วก็ จากนั้นเราจะเริ่มวางคอนเซปต์เนื้อเรื่องค่ะ โดยคิดเนื้อเรื่องหลักทั้งหมดภายในเกม รวมไปถึงเนื้อเรื่องรองทั้งหมดภายในเกมด้วยค่ะ design quest รูปแบบการทำ รูปแบบการรับ quest ส่ง quest การเดินทางจากจุดตั้งต้นไปยังจุดส่ง quest รวมไปถึงของรางวัลต่างๆด้วยค่ะ ซึ่งจะมีการคิดจัดการให้มัน balance กัน จากนั้นเนี่ยก็เริ่มออกแบบ world map คร่าวๆให้เพื่อนๆในทีมดูเพื่อประกอบการอธิบายค่ะ หลังจากที่เราเนี่ยตกลงกันได้แล้วว่าจะเอาอันเนี้ยก็เริ่มลง detail ว่าจุดต่างๆ ที่เราจะวางอีเวนต์เนี่ยมีอะไรบ้าง จากนั้นเราก็เริ่มทำ map ให้เป็นรูปร่างด้วย Basic Shape ในส่วนถัดมาเนี่ยเราจะเริ่มศึกษาวิธีการใช้ terrain แล้วก็ลองนำ terrain เนี่ยมาขึ้นเป็น mock up เพื่อให้เพื่อนในทีมได้มองเห็นแนวทางในการเดินของเกมเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันค่ะ ในส่วนของสัปดาห์ถัดมาเนี่ยจะเป็นการนำ Asset จาก Unity ซึ่งเป็นการนำโมเดลที่เขาแยกชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมาประกอบเข้าด้วยกัน โดยมีโมเดลบ้าน NPC ทั้งหมด 4 รูปแบบภายในโซนหมู่บ้าน Item Shop 1 แบบ บ้าน NPC หัวหน้าหมู่บ้าน 1 แบบ แคมป์พักอาศัยของกบฏ 2 แบบ รั้วหมู่บ้าน 1 แบบ โมเดลบ้านสำหรับจัดวางในกระท่อมร้าง quest หลักทั้งหมด 7 แบบ รวมทั้งสิ้นเนี่ยเป็นทั้งหมด 16 ชิ้นค่ะ จากนั้นก็นำ map จากอาทิตย์แรกมาทำและเพิ่มเส้นทางในการเดินสำหรับผู้เล่นให้มากขึ้น ออกแบบทางเดินใน dungeon 2 แห่งโดยมีจุดสำหรับ item loot ไว้ด้วย สัปดาห์ถัดมาเนี่ยเราก็เริ่มทำ terrain ขึ้นมาใหม่ ก็ Paint Texture ขึ้นมาค่ะ ด้วย terrain ขนาด 1,000คูณ1,000 พอเราเริ่มวางองค์ประกอบต่างๆเนี่ยโดยยึดจาก 2D World Map เป็นต้นแบบนะคะ หลังจากที่เราวางเสร็จเนี่ยตัวงานมีปัญหาในเรื่องของการกินทรัพยากรเครื่องทำให้คอมพิวเตอร์เราเนี่ยไม่สามารถทำต่อได้ เราจึงจะต้องทำการโละ terrain นั้นทิ้งทั้งหมดเพื่อที่จะทำใหม่ขึ้นมาโดยเหลือขนาด 500คูณ500 ค่ะ จากการที่เราลองย่อขนาดในครั้งแรกเราเห็นว่ามันค่อนข้าง work กว่าค่ะ เราก็เลยคิดว่าโอเคเราจะทำขนาดนี้แหละ แล้วก็โละงานเก่าทิ้งแล้วก็ลง detail ใหม่ทั้งหมดอีกรอบค่ะ มีการนำข้อผิดพลาดต่างๆ จากในการทำ terrain ตัวเก่าของรอบแรกเนี่ยมาปรับแก้ไข เพิ่มจุดแวะฟาร์มต่างๆ เพื่อไม่ให้เกมเนี่ยเป็นเส้นตรงจนเกินไปค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มทำเอา Basic Shape เนี่ยมาวางเป็นจุดอีเวนต์ต่างๆ อย่างตัวอย่างเช่นพวกจุด NPC จุดสำหรับหีบสมบัติ จุดสำหรับ item loot จุดสำหรับ Monster Spawn หรือว่าจุดสำหรับ AI Waypoint ที่จะเป็นการเดินแบบ random ค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็ได้ทำการปั้นโมเดลแล้วก็ทำ texture กล่องสำหรับตีให้ item drop ทั้งหมด 3 กล่อง เพื่อที่จะนำไปตัดเป็นแอนิเมชันกล่องแตกด้วย Unity Slice ค่ะ แต่ว่าตอนที่ลองตัดเนี่ยพบปัญหาก็คือโมเดลถัง1โมเดลเนี่ยไม่สามารถตัดได้ ไม่ว่าจะแก้ยังไงก็แก้ไม่ได้ค่ะ เราก็จึงตัดออกแล้วก็เลือกใช้แค่ 2 โมเดลแทน แล้วก็เรามีการปั้นโมเดลหีบขึ้นมาเพื่อที่จะไว้ใช้เป็นกล่องสมบัติค่ะ สุดท้ายก็คือ background sound หรือว่าเสียงเพลงประกอบฉาก เรามีการหาเสียงประกอบในเกม ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 โซนก็คือโซนที่กำลังจังหวะที่กำลังต่อสู้กับ monster ค่ะ กับอีกจังหวะหนึ่งคือเป็นจังหวะที่เรากำลังเดินชิลๆอยู่ในป่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการหาเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ ขึ้นมา เช่น เสียงน้ำ เสียงนกร้องในป่า เสียงเดิน เสียงต่อสู้อะไรพวกนี้ค่ะ ก็สำหรับงานครึ่งเทอมแรกก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมอภิมุขอัมนีนะครับ รหัส 6202894 รับผิดชอบหน้าที่ 3D Artist และ Animation นะครับผม โดยเริ่มแรกเรามาเริ่มในหมวดของ Character Model กันนะครับ Character ตัวนี้ที่เราเห็นกันเนี่ยจะเป็น Player ของเรานั่นเอง Player ตัวนี้นะครับจะมี map ทั้งหมด 3 map ด้วยกัน มี Base Color Ambient แล้วก็ Normal นะครับผม Polygon มี Face 7,354 Triangle 14,324 นะครับผม ขั้นตอนการทำเนี่ยก็เริ่มทำการขึ้นโมเดลที่เป็น High Res ขึ้นมาก่อน และเอาไปทำเป็น Low Res โดยการ Retopology แล้วก็เอาไปทำ UV การ Texture ใส่ Texture เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ออกมาลอง Render ดูให้ออกมาเป็นประมาณนี้ครับ มากันที่ตัวที่ 2 กันดีกว่า เป็นส่วนของออกขวานนะครับผม ตัวของออกขวานเนี่ยจะมีทั้งหมด map 3 map นะครับ แล้วแต่ว่ามี 2 material Polygon นะครับ Face 8,907 นะครับ Triangle 17,070 นะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะมี map ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือตัวของ opacity นะครับ ก็จะเพิ่มในการส่วนของทำให้กระโปรงมันดูทะลุมากขึ้น ดูเป็นริ้วๆนะครับผม มี base color AO normal เหมือนกันเลย เริ่มจากทำ High Res ขึ้นมาก่อน แล้วเอาไปทำ Retopology เป็นตัว Low และกาง UV ใส่ Texture แล้วก็ลองจัด Composite ตามที่ต้องการออกมาให้ออกมาเป็นประมาณนี้ครับ ตัวที่ 3 นะครับผมก็คือตัวของออกกระบองนะครับผมหรือว่า Orc Bat ตัวนี้จะมี Polygon 6,661 Triangle 12,908 นะครับ มี 3 map Base Color Ambient Normal แล้วก็ใช้ตัวของชายกระโปรงเหมือนกับตัวของออกขวานนะครับผมโดยเพิ่ม map ที่เป็น Opacity ขึ้นมา ขั้นตอนนี้นี่ก็จะเหมือนกับทุกๆตัวเลย ก็จะมีการทำ High Res Low Res กาง UV ใส่ Texture ส่งลองไป Render เพื่อเช็คปัญหาให้เรียบร้อยนะครับ มากันที่ตัวที่ 4 แล้วนะครับผมก็คือตัวของ Orc Magic นั่นเอง Orc Magic นะครับจะมี face ทั้งหมด 6,013 นะครับ Triangle 11,689 มี 3 map Base Color AO แล้วก็ Normal นะครับผม โดยตัวนี้เนี่ยผมจะพยายามระวังเรื่องของที่เป็นชายผ้านะครับไม่ว่าจะเป็นแขนเสื้อหรือกระโปรงทำออกมาให้อย่างละเอียดนะครับ ตัวที่ 4 นะครับผมก็จะเป็นตัวของ Elf ที่เป็น NPC ของเรานะครับผมมี face 6,946 นะครับ Triangle 13,530 มี 3 map นะครับผมตัวนี้มี Base Color Ambient Occlusion หรือ AO และ Normal Map นะครับผม ขั้นตอนนี้อาจต้องใช้เวลาทำซ้ำไปมาเรื่อยๆ แต่ว่าจำเป็นต้องใช้ความประณีตสูงนะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ เราเน้นที่ผลงานไม่ได้เน้นที่ปริมาณครับผม และเราก็มาถึงในส่วนของ Weapon Model นะครับผม ตัว Weapon Model ตัวนี้จะเป็นดาบของ Player เรานั่นเอง ดาบของ Player เรานะครับผมหรือว่า Letecia Sword เนี่ยจะมีทั้งหมด 4 map ด้วยกันนะครับ มี Emissive Base Color แล้วก็ Ambient Occlusion แล้วก็ Normal โดยมี Face 946 และ Triangle 1822 นะครับ ตัวถัดไปขวานของ Orc ตัวขวานของ Orc ตัวนี้จะมี 3 map นะครับ Base Color Ambient Occlusion และ Normal มี Face 609 และ Triangle 1177 นะครับทำเป็น High Res ขึ้นมาเหมือนกัน แล้วก็เอาไป Retopology ทำตัว Low Bake Texture ออกเป็นประมาณนี้ครับ ถัดไปก็จะเป็นกระบองของออกกระบองนะครับ หรือว่า Bat ตัวนี้จะมี Polygon นะครับ Face 258 Triangle 448 นะครับ มี map ทั้งหมด 3 map ด้วยกัน Base Color AO แล้วก็ Normal Map และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคทาของออกเวทนะครับผม ตัวนี้ครับจะมี face ทั้งหมด 728 Triangle 1412 มี map ทั้งหมด 3 map ด้วยกัน Base Color Ambient Occlusion หรือ AO และ Normal Map ครับผม หมวดถัดไปเป็นหมวดของ Prop Model นะครับ ตัว Prop Model ตัวนี้จะเป็น Case และ Barrel นะครับผม มี Face ทั้งหมด 676 และ Triangle 1256 นะครับ อีกตัวหนึ่งจะมี Face 667 Triangle 1198 ทั้ง 2 ชิ้นนี้มี 3 map เหมือนกันก็คือ Base Color Ambient Occlusion หรือ AO และ Normal Map นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวของ Floor Magic Stone ตัวนี้จะมี face ทั้งหมด 236 นะครับ Triangle 432 แต่จะมีตัวของ map ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ Emissive ที่เป็นอีกสีนะครับผม จะมีทั้งหมด 2 สีคือสีน้ำเงินและสีแดง Rock นะครับผมมี face ทั้งหมด 289 Triangle 526 มี Emissive เพิ่มขึ้นมา 2 สีเหมือนกับ Floor Magic เมื่อกี้เลย ตัวนี้จะเป็น Wall Magic นะครับ มี face 1960 และ Triangle 3722 มี Emissive เพิ่มขึ้นมาเป็น 2 สีเหมือนกัน และ Rigging Rigging ก็คือการทำใส่กระดูกให้กับโมเดล ตัวนี้เนี่ยเราก็ทำการใส่กระดูกให้กับทุกตัวนะครับผมที่เป็น character หมดเลย แต่จะเน้นไปที่ตัวที่ Player และ Enemy เป็นหลักนะครับ ตัวของ NPC อาจจะไม่ได้ละเอียดเท่า ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับการนำเสนอ Midterm ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายวีรศิลป์ เลิกเวียงรหัส 6200530 ครับ รับตำแหน่งเป็นโปรแกรมเมอร์ของโปรเจกต์ครับผม ครับก็ในส่วนแรกนะครับก็คือส่วนของระบบกล้องนะครับที่เป็น Third Person Camera นะครับ ซึ่งระบบนี้ก็ทำให้สามารถใช้เมาส์นะครับหมุนรอบตัวของ Player ได้นะครับ แล้วก็มีการจำกัดมุมมองด้านบนสุดแล้วก็ด้านสุดด้วยนะครับ โดยตัวกล้องจะตามหลัง Player ตลอดนะครับ แล้วก็จะหันตามเมาส์ตลอดนะครับ แต่ผู้เล่นเนี่ยสามารถกด Alternate นะครับ เพื่อแสดงเมาส์นะครับ แล้วก็ตัวกล้องจะไม่หันตามเมาส์นะครับ สามารถกดคลิกขวาค้างนะครับ เพื่อเลื่อนเมาส์ไปทางที่ต่างๆได้นะครับ แล้วถ้าจะกลับมาเป็นโหมดเดิมเนี่ย ก็สามารถกด Alternate อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวเมาส์ก็จะหายไปแล้วก็ตัวกล้องก็จะหมุนตามเมาส์ตลอดเวลาเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาคือระบบ Basic Character Controller นะครับ คือการควบคุม Player ด้วยการกดคีย์บอร์ดนะครับ โดยใช้ระบบ Input System นะครับ ที่สามารถ bind key ต่างๆ ได้อย่างอิสระและก็สะดวกมากกว่าระบบเก่านะครับ โดยสามารถกดได้โดยใช้คีย์พื้นฐานอย่าง WSD นะครับผม ต่อมาเป็นระบบ Animation System นะครับ โดยใช้ระบบของ Bentley Animation ใน Unity นะครับ ซึ่งทำให้การเปลี่ยนระหว่าง Animation เป็นไปอย่างลื่นไหลนะครับ โดย state แรกก็คือเป็นท่า idle นะครับ เมื่อ player ยืนอยู่เฉยๆนะครับ ต่อมาเมื่อ player เดินเนี่ย จะทำการเปลี่ยนเป็นท่าวิ่งนะครับ ถ้า player กด shift ค้างไว้ระหว่างวิ่งเนี่ย จะเป็นการวิ่งไวนะครับ ถ้า player กด control จะเป็นการเดินนะครับ ส่วนถ้า player เดินไปข้างหน้าเนี่ยแล้วกด space bar จะเป็นการกลิ้งไปด้านหน้านะครับ แต่ถ้า player ยืนอยู่ที่แล้วกด space bar จะเป็นการกลิ้งมาด้านหลังแทนนะครับผม ต่อมาคือระบบการโจมตีนะครับ การโจมตีนะครับ ผู้เล่นสามารถคลิกซ้ายนะเพื่อโจมตีนะครับ แล้วก็สามารถคลิกซ้ายรัวๆนะครับ เพื่อเป็นการโจมตีแบบ combo ได้นะครับ ตัวดาบจะมีระบบ Damage Collider นะครับ โดยจะมีการเปิดเมื่อเล่นแอนิเมชันโจมตีนะครับ ระบบโจมตีนะครับ สามารถ dash หาศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดได้นะครับ โดยผู้เล่นจะมีทั้งหมด 4 สกิลหลักนะครับ โดยสามารถกดได้ที่ปุ่มเลข 1 2 3 4 บนคีย์บอร์ดนะครับผม เลข 1 จะเป็นการโจมตีแบบพุ่งไปด้านหน้านะครับ ปุ่มที่ 2 เป็นการโจมตีแบบระยะไกลโดยแสดง particle ออกมานะครับ ปุ่มที่ 3 เป็นการโจมตีแบบกระโดดโจมตีนะครับ ปุ่มที่ 4 เป็นการโจมตีแบบหนักนะครับ และมีท่า Melee Attack นะครับ โดยการกด F นะครับ จะเป็นการเตะไปด้านหน้านะครับ ตัวดาบนะครับ เมื่อโจมตีจะมีการแสดงผล Tail Renderer นะครับทำให้แสดงวิถีของดาบนะครับ โดยเมื่อโจมตีศัตรูเนี่ยจะมีการ feedback เป็นกล้องสั่นด้วยนะครับ โดยระดับกล้องสั่นเนี่ยก็จะแบ่งตาม damage ที่ออกมาครับ ระบบกระเป๋าและ Equipment นะครับ ผู้เล่นสามารถกดตัว I นะครับเพื่อแสดงกระเป๋าและ Equipment ได้นะครับ กระเป๋าหรือ Inventory เนี่ยผู้เล่นสามารถเก็บไอเทมได้นะครับ โดยจะแสดงไอคอนไอเทมบนกระเป๋านะครับ ผู้เล่นสามารถใช้เมาส์เนี่ยชี้ที่ไอคอนไอเทมนะครับเพื่อแสดงรายละเอียดเช่นชื่อหรือ damage หรือว่าคำอธิบายนะครับ โดยผู้เล่นสามารถคลิกขวาที่ไอคอนนี้นะครับเพื่อใส่ไอเทมนะครับ โดยไอเทมเนี้ยก็จะไปใส่ใน Equipment ด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือเนี่ย Equipment ก็สามารถคลิกขวานะครับเพื่อถอดไอเทมได้เช่นกันนะครับ ระบบ Level Stat นะครับ ตัว Player จะมี Level Stat ที่ใช้เก็บ Level นะครับ แล้วก็ใช้เก็บ HP หรือ Mana นะครับ แล้วก็เป็นที่เก็บฟังก์ชันของการ take damage จากศัตรูด้วยนะครับ แล้วก็มีการคำนวณ Level Up เพื่ออัพ stat ต่างๆด้วยนะครับ Enemy ก็จะมี stat เช่นกันนะครับ โดยก็จะมีฟังก์ชันเช่นเดียวกับ Player คือการ take damage นะครับ แล้วก็มีการสุ่มระบบไอเทมแล้วก็ XP เมื่อตายด้วยนะครับ โดยในระบบการต่อสู้เนี่ยก็จะมีระบบ damage system นะครับที่คอยเก็บค่า basic damage และ critical นะครับ แล้วก็จะมี damage feedback shader นะครับที่จะแสดงผลเป็นสีแดงนะครับเพื่อโดนโจมตีนะครับทั้ง player แล้วก็ enemy เลยนะครับ แล้วก็จะมี pop up damage นะครับที่เป็นตัวเลข damage ต่อมาเป็นระบบ health bar นะครับ ระบบ health bar นี้เนี่ยก็จะมีทั้ง player แล้วก็ enemy เลยครับ โดย player เนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือด้านล่างของจอนะครับ จะแสดงเลือดแล้วก็ mana นะครับ ส่วน enemy เนี่ยจะเป็น health bar ที่อยู่บนหัวของศัตรูนะครับ โดยก็จะแสดงผลเลือดของศัตรูเมื่อโดนโจมตีก็จะลดลงนะครับแล้วจะมีการ feedback เป็นหลอดสีขาวนะครับ ให้เห็นว่าเลือดลดลงไปเท่าไหร่ เมื่อศัตรูตายเนี่ยก็จะมีการ drop เป็นไอเทม loot ด้วยนะครับ ซึ่งตัวไอเทม loot นี้นะครับก็จะสามารถกดเพื่อเก็บไอเทมได้นะครับ แล้วก็จะแสดงหน้าต่าง UI ขึ้นมานะครับ ระบบ slow time system นะครับ เมื่อ player กดตัว G เนี่ยสามารถ slow time ได้นะครับ โดยทุกอย่างที่นอกเหนือจาก player จะ slow หมดเลยนะครับ ระบบล็อกเป้านะครับ ผู้เล่นสามารถกดเมาส์กลางเนี่ยเพื่อล็อกเป้าศัตรูได้นะครับผม โดยจะมีการโชว์เลือดและชื่อของศัตรูกลางจอนะครับ ระบบ NPC และ Quest นะครับ เมื่อผู้เล่นเดินหา NPC เนี่ยจะมีไอคอนให้สามารถคุยได้นะครับ แล้วก็สามารถกดตัว E นะครับเพื่อพูดคุยนะครับ จะมี dialog ขึ้นมาแสดงชื่อแล้วก็ข้อความนะครับผม โดย NPC จะแสดงท่าทางต่างๆนะครับที่เป็นการ random นะครับ แล้วผู้เล่นสามารถกด E ต่อเนื่องนะครับ เพื่อดูdialog ต่อไปได้นะครับ เมื่อจบประโยคแล้วเนี่ยจะโชว์หน้าต่างของ quest ขึ้นมานะครับ โดยแสดงชื่อ quest รายละเอียดแล้วก็การดำเนินการแล้วก็รางวัลนะครับ ผู้เล่นสามารถกดตัว E นะครับเพื่อรับ quest ได้นะครับแสดง UI quest ด้านซ้ายมือนะครับเป็นชื่อของ quest เมื่อผู้เล่นทำ quest เสร็จแล้วเนี่ยสามารถมาพูดคุยกับ NPC นะครับเพื่อรับรางวัลได้นะครับผม ต่อมาเป็นระบบ map นะครับ player สามารถกดตัว M นะครับเพื่อแสดงแผนที่ได้นะครับ โดยจะแสดงแผนที่ของเกมนะครับ แล้วก็จะมีเข็มทิศบอกนะครับว่าทิศไหนเป็นทิศเหนือหรือทิศใต้นะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดด้านขวามือนะครับ ต่อมานะครับเป็นระบบที่เชื่อมกับแผนที่ก็คือระบบ compass นะครับที่จะบอกตำแหน่งของ Objective และเป้าหมาย quest นะครับ โดยจะแสดงบนด้านบนของจอนะครับ ผู้เล่นสามารถหันเมาส์ไปรอบๆนะครับ แล้ว compass จะหมุนตามนะครับ ตัว compass เนี่ยแสดงไอคอนแล้วก็แสดงระยะทางของเป้าหมายนะครับ ยิ่งเราเดินใกล้เนี่ยระยะทางก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วไอคอนก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งจะเป็น waypoint แบบบนจอนะครับที่จะแสดงที่ object เลยนะครับ เมื่อผู้เล่นเดินไปใกล้เนี่ยก็จะแสดง ระยะทางที่ใกล้ลงเช่นกันนะครับผมระบบ AI State Machine นะครับจะใช้ตัว Nav Mesh Agent ของ Unity นะครับเข้ามาช่วยนะครับแล้วก็จะมีการกำหนด waypoint นะครับโดยที่ AI เนี่ยจะทำการ random waypoint นะครับทำให้เดินไม่เหมือนกันนะครับแต่ละตัว โดย enemy จะมีทั้งหมด 5 stage ด้วยกันนะครับ stage แรกคือ stage การลาดตระเวนครับโดยทำการ random เดินตาม waypoint ไปเรื่อยๆนะครับเมื่อ enemy เจอ player เนี่ยก็จะทำการเปลี่ยน state เป็น chase นะครับเพื่อไล่ล่า player นะครับเมื่อถึงระยะที่ใกล้แล้วเนี่ย enemy จะเปลี่ยน state จาก chase เป็น combat นะครับเพื่อเตรียมพร้อม stage ต่อไปนะครับโดย stage นี้เนี่ยจะมีหลากหลายมากเลยนะครับตั้งแต่การเดินซ้ายขวาเดินหน้าเดินหลังการโจมตีนะครับหรือว่าการถอยกลับนะครับผม Child System นะครับคือระบบที่เราต้องไปเคลียร์ objective นะครับโดยเมื่อเราเข้าไปใน area แล้วเนี่ยจะมี cutscene นะครับที่ enemy อาจจะ spawn ขึ้นมานะครับแล้วจะมี area นะที่กันไม่ให้ player ออกไปนะครับ player ต้องทำการเคลียร์ enemy นะครับแล้วก็เคลียร์หินทั้ง 3 ก้อนนะครับให้เป็นสีฟ้านะครับโดยในการเคลียร์แต่ละหินเนี่ยตัวศัตรูจะ spawn มาเพิ่มนะครับโดยจำนวนเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อเคลียร์หินเสร็จแล้วเนี่ยหินสีแดงจะกลายเป็นสีฟ้านะครับแล้วเราก็ต้องเคลียร์อย่างนี้นะครับให้ครบทุกหินนะครับครับผมเมื่อเราเคลียร์เสร็จแล้วนะครับเราก็กลับมาที่ชายนะครับแล้วเรากด E นะครับก็จะมี cutscene นะครับจะเห็นว่าประตูทางออกนะครับได้ปลดล็อกแล้วนะครับแล้วก็ตัวประตูที่กั้นทางไปต่อเนี่ยก็เปิดออกเรียบร้อยแล้วนะครับผมครับในส่วนอื่นๆนะก็จะเป็นเรื่องของการใช้ occlusion culling นะครับในการลดการกินสเปคทำให้เวลาแสดงผลใน gameplay เนี่ยแสดงผลเฉพาะสิ่งที่เห็นเท่านั้นนะครับผมแล้วก็การใช้ post processing ในการทำให้ภาพในเกมดูสวยขึ้นนะครับผมแล้วก็ asset อื่นๆที่เอาเข้ามาใช้เนี่ยก็จะมี animation นะครับแล้วก็ toon shader นะครับที่ทำให้ภาพของ texture เนี่ยดูเป็นการ์ตูนขึ้นนะครับตามเป้าหมายของเราที่เป็น stylized เกมนะครับก็ IK Foot Placement นะครับก็คือการทำให้ขาตัวละครนะครับปรับเข้ากับพื้นผิวต่างระดับได้นะครับผมในส่วนงานอื่นๆนะครับที่กลุ่มผมทำร่วมกันนะครับก็คือการเปิดเพจนะครับเพื่ออัปเดตผลงานให้เป็นสาธารณะนะครับผมโดยตอนนี้นะครับมีโพสต์ในเพจทั้งหมด 40 โพสต์นะครับผมแล้วก็เราก็จะทำการอัปเดตเรื่อยๆนะครับก็จะมีในส่วนของ devlog ใน YouTube นะครับที่แต่ละฝ่ายเนี่ยจะทำ devlog เป็นของตัวเองนะครับซึ่งทีนี้รวมกันก็จะมีทั้งหมด 25 คลิปครับผมครับผมกลุ่มของผมก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ